ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะเฮาก็มาฮอดแล้วนะคะ ทางเข้าสนามแข่งรถบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องอุ้ยต้องบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจแฮงค่ะเนื่องจากว่าก้อยเนี่ยบ่เคยมาเด้ค่ะพี่น้องโอ๊ยจากทางเขาเขาป้องใดอย่างตะไหนยังบ่ฮู้เลยค่ะก็งงๆกันอยู่ค่ะไปพี่น้องบรรยากาศสิเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะพี่น้องคะและตอนนี้นะคะก้อยใจแดนอีสานค่ะพี่น้องเปลี่ยนลุคเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดทันจากการเฮ็ดนาพาพี่น้องมาเบิงเขาแข่งรถค่ะและตอนนี้ก้อยก็อยู่สนามแข่งรถบุรีรัมย์นะคะ พี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิงข้างในเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
วิวิธีเปิดวันนี้มีวิธีเปิดเหรอ
จริงเหรอตื่นเต้นจังเลยกี่โมง
ไม่รู้เขาประกาศเมื่อกี้
มาถึงมือซะด้วยครับพี่น้อง มือนี้พี่ที่เปิด
ว้าว นี่ตรงนี้ควรถ่ายรูปเนี่ย
เล็กมากไปไปกันเจอฉันเจอฉันเป็น เอฟ ซี เขาฉันเป็น เอฟ ซี เขานะมาก่อนนะฉันข้างเลยฉันดู ไอ จี เขาทุกวัน
ไว้สวยงามอย่างไทย บ๊ายบาย
ก็นั่นล่ะค่ะพี่น้องต้องบอกว่ามารอบนี้คุ้มแสนคุ้มค่ะ
คุ้มแรกงานนี้เข้าฟรีค่ะ
คุ้มที่สองมาเจอมื้อเขาเปิดงานพอดีคุ้มสามได้ถ่ายรูปกับดาราพี่ปังปอนคุ้มสุดท้ายได้เจอป๊ายบายโอริโอตัวเป็นๆค่ะพี่น้อง
คุ้ม และ ไปหาที่นั่งกันดีกว่าค่ะทุกคน
เปิดการแข่งขันณเวลานี้ครับ สอง หนึ่งขยับครับ ไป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 เรื่อยๆไปขึ้นมาเลยครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลยครับ รุ่นแรกที่เราเห็นที่เป็นโตโยต้า ยาริสนักแข่งที่ร่วมสามคน ยาริสนักแข่งที่ร่วมสามคนสุดยอดมากสุดยอดมากขอบคุณครับ
นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังมีของแจกอีกด้วยค่ะพี่น้องเอาไปไว้เชียร์ติดขอบสนามกันเลยล่ะค่ะ
เราก็ได้มาคือกันล่ะค่ะพี่น้องหนึ่งคู่เลย
อ่ะอ่ะนี่ไงค่ะพี่น้องที่ก้อยบอกว่าก้อยได้ถ่ายรูปกับพี่ปังปอนด้วยตัวจริงคือตัวหอมมากสาเหตุที่ได้ถ่ายก็เพราะว่าเล่นเกมกับพี่น้องเพิ่นออกมาเล่นเกมแจกของรางวัลก็เลยได้ถ่ายรูปไปเลยค่ะ
ถ่ายเดียวด้วยนะ
และในทุกการแข่งขันในทุกกีฬาก็ย่อมมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้เสมอ ซึ่งในทุกๆการแข่งขันก็สิได้มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและให้ความปลอดภัยแก่ผู้แข่งขันค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศทางเดินหลังสแตนเชียร์นะคะพี่น้อง พอเฮาย่างไปสักพักนึงก็ได้มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาออกสำรวจนะคะว่าความพึงพอใจในการจัดงานเป็นแบบใดนะคะ ซึ่งตากล้องเฮาก็ได้ให้ข้อชี้แนะและคำติชมบางอย่างที่เฮาเห็นไปนั่นล่ะค่ะ
ค่ะทุกคน และบรรยากาศในมื้อนี้ก็คือม่วนแฮงนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นเทื่อแรกเลยค่ะที่ก้อยมาสนามแข่งรถบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าสนามฟุตบอลเพิ่นก็อยู่หม้องเดียวกันค่ะ บรรยากาศโดยรวมนี่ต้องบอกว่าประทับใจแฮงค่ะพี่น้องและมื้อนี้เด้อค่ะเฮาบ่ได้มามือเปล่าบ่ได้กลับมือเปล่านะคะพี่น้องค่ะเฮาได้อันเนี้ยค่ะ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็บ่รู้สักอย่างหนึ่งแล้วก็เฮาก็เล่นเกมนะคะพี่น้องอยากจะบอกว่าอุ๊ย ค่อยได้เจอดาราได้ไปดีใจค่ะไปไปโอริโอค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าใบนี้นะคะได้มาพร้อมค่ะเนื่องจากว่าเขาจะเอามาสำรวจนะคะอ่าเหมือนประมาณว่าคนที่มาร่วมงานค่ะ และนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เราเล่นเกมนะคะ ได้มาจากพี่ปังปอนนะคะ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งกันค่ะว่ามันคืออหย่าง ว้ายกระเป๋าค่ะ น่ารักจุกลิกจิกค่ะพี่น้องก็ถือว่าบรรยากาศโดยรวมกับประทับใจนะคะ เป็นการมาครั้งแรกที่ประทับใจแห้งค่ะพี่น้องจังไหนแล้วก้อยก็ขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ค่ะสำหรับคลิปหน้าก็สิพาทุกคนไปเฮ็ดหยังไปเบิ่งหยังนั่นไว้เจอกันใหม่ค่ะจังไหนแล้วฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย